หกดอกด้วยครับ
พอละโงกขาวเนาะค่ะ มีแต่จูมเลยเนาะ หกดอกค่ะพี่น้องเบิ่งน้ำ เก็บไปเลยจ้ะ ไข่ขาวเด้อจ้ะ
งาม
หาขึ้นอยู่ใส่
หินฝนได้เนาะเลยงาม
เออขา
เก็บเสมอที่เก่า
อันเลยเนาะจุ่มนี่
เดี๋ยวจะเป็นดอกไม้แล้วว่าถือฝน
เออเลยเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกันอีกมือค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ขึ้นภูขึ้นดอยสูงคือเก่าเนาะค่ะพาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ามื้อนี้
ครับผม มื้อนี้แดดดีเนาะ
มาลุ้นนำกัน
มื้อนี้แดดดีครับพี่น้อง
จ้า มื้อนี้แดดแดด <laughs> มื้อนี้ฮ้อนอยู่ดอกเนาะ
ฮ้อนฮ้อนขึ้นมาฮ้อนแล้วครับนี่ขึ้นมาบนสันดอยบ่ทันได้ขึ้นดันสันสูงนะครับกำลังขึ้นมาแบบ
จ้า
สันแรกไหมแต่ว่าเหงื่อนี่โอ้โหฮ้อนครับพี่น้องมื้อนี้
จ้า
เดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันนะพี่น้องว่าเฮาสิมานบ่มานมื้อนี้เมื่อวานนี่ก็ได้ทุกมื้อแหละพี่น้องได้ทุกมื้อเลยเฮ็ดได้ก็สิได้เป็นพวกเห็ดตะไคร้เนาะเห็ดละโงกหรือว่าเห็ดตาแหลเนาะเห็ดร่วมเก็บเห็ดทั่วๆไปไปพี่น้องไปลุยกันครับมื้อนี้ สิมานบ่มานนะสกินไปเลยครับไป
ไป
เข้าป่ากับประมาณนี้เด้อครับผมมื้อนี้แดดดีครับ ฝนบ่ตกได้2มื้อแล้วเด้อครับนี่ เดี๋ยวตะลุยหาเห็ดกันครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับ ที่เข้ามาชมคลิปของครัวอีสานบ้านทุ่งพี่น้อง
เอาไข่เด้อจ้ะ ไข่ขาเพิ่น
ตะไคร้บานงาม้ๆมาถือฝนได้เนาะเลยงาม
อู เออขา
เก็บเสมอมีเสมอ
ตะไคร้เด้อจ้ะตะไคร้ขาวเนาะค่ะ
ตัว จุ้มจุ้ม ตะไคร้ก็ยังมีเก่าเนาะ ไม่พอได้เก็บ
ดอกงามงามค่ะ
บักขึ้นเทิงเลย
เพิ่นบ่ถือฝนเนาะ
เมียนบ่ถือฝนนี่งาม
งามค่ะ
พี่ดีพี่
อุ้ย
ว่านกันยางมาเมื่อนี้ก็เห็นอีกคือเก่า เกิดชั่วข้ามคืนแล้ววะนี่
สมบูรณ์แบบงามแฮง เพิ่นใหญ่ไว้เห็ด
ไงไป
คืนเดียวเพิ่นก็ใหญ่แล้ว
ขึ้นเทิง
มื้อวานก็สิโดมแล้วเนาะ
แม่น
สิบ่เห็นเพิ่นมา ไป เห็นหลายดอกเด้อจ้ะ มามามา
ขึ้นมาคราวเดียวก็เซาหาบๆแล้ว
ด่านของเพิ่นเนาะ
เซาหาบๆแล้วพี่น้อง ตูมงามๆ แต่หินเนาะ มื้อนี้คือแดดดีแท้
แดด
แดดดีคักมื้อนี้ แดดโพดแดดโพ เหงื่อส่ำอาบน้ำพี่น้อง
เห็ดไข่กำลังงามเลยจ้ะ ไข่เพิ่นก็ออกเรื่อยๆเนาะ
ออกเรื่อยๆ
เพิ่นบ่ว่ายง่ายคือเห็ดละโงกเนาะ เห็ดไข่ อู้ ขาอยู่ไส
ขายาว
ขายาวคัก ไป จูมหนึ่ง หน้าเพิ่นเขียวๆเนาะ เป็นเห็ดไข่เขียว
เห็ดตะไคร้แท้ โอ้ ขายาวเลย โอ้ ขาวเลยเนาะ เซาหับๆ แต่เช้าแท้เนาะมื้อนี้
ขึ้นดอยมาเป็นเดือนแล้วเนาะ
เป็นเดือนพี่น้อง
บ่ได้เซามื้อ
พอมาอยู่เหนือนี่ เข้าเดือนที่ 3 แล้วเด้อครับ เดือนที่ 3 นี่สิเบิดแล้ว อู้ จะพูดกันนี่ งามเลย แท้ตัวนี้
เป็นสี่ดอก งามเลยจ้ะ นี่ สองดอก เป็นสี่เนาะ
เก็บเลย
เป็นอยู่ไส
หิน
ออกมาโผล่ขึ้นเนาะ
เออ ดินเริ่มแห้งแล้ว ฝนบ่ตกสองสามมื้อแล้วครับ
แห้งไวโพด
แห้งไว ดินน้ำดอย แต่มีแต่ดอกมีไข่นำตัวนี้
ตัดออกโลดเนาะ ขาเพิ่น เอ้ย อยู่เลิกคัก โอ้ แมงแถะ
แมงแถะได้บ่ บ่ได้ บ่ได้ แมงแถะ
สองดอก
เมื่อวานนี้เมื่อยแฮงพี่น้อง ว่าสิบ่พากันขึ้นดอยเด้มื้อนี้ <laughs> อดบ่ได้คือเก่า
คิดฮอดเห็ด
คิดฮอดเห็ด แล้วก็อีกอย่างเห็ดเพิ่นเริ่มสิเบิดแล้วครับ ก็เลยสู้ขึ้นเนาะ พอได้คลิปพี่น้อง ขึ้นมาหา พอได้คลิปลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อครับ เพราะว่าขึ้นลำพูนนี่มีแต่ดอยสูงๆเลยครับ แต่ละดอยนี่มีแต่สูงๆเลย แล้วก็เป็นหินนี่สิค่อนข้างเดินยากเลยครับย่างยากกันมานี่ ต้องเดินด้วยความระมัดระวัง ขึ้นสูงแล้วก็ย่างไกลพร้อม
เห็ดนาแหล่จ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะ
หลายก็หลายหลาย แต่เห็ดหมู่นี้เขาสิวายเร็วเด้อพี่น้องพวกนาแลเป็นเห็ดที่บ่ค่อยอยู่โดนปานใดวายเร็ว มาเก็บระโงกบาน กำลังบานระโงกขาว บางครั้งพี่น้องว่าเห็นคือบ่เก็บเอาบางครั้งก็ดอกตูมหลายเนาะเฮาก็เลือกได้เนาะสติม เฮาก็สิบ่เก็บดอกบานเอง
บ้านใด เพิ่นเฒ่าไหมคะเพิ่นบ้าน
อันนี้เพิ่นกำลังบาน ครับ บานแบบ
โดนแล้วเนาะ
นะเฮาก็บ่เอา
เก็บตัวใดเพิ่นกำลังบาน
อันนี้กำลังบาน
บานใหม่ๆเลย
ดอกนี่กระโปรงยังอยู่อยู่ โอ้ที่จริงดอกตูมกับดอกบานก็แซ่บคือกันแหละพี่น้อง
บางท่านเพิ่นก็มักเลย
บางท่านก็มักดอกบานแต่ว่าดอกบาน
มักดอกบานเพิ่นว่า ผู้เฒ่าเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ว่ากินง่ายเข้าพริกเข้าเกลือเพิ่นว่า
กินง่าย
<laughs> เวลาแกง
แต่ว่าแล้วเราเก็บไปนี่ความเสียหายเขาสิเกิดขึ้นง่ายเนาะดอกบานเพิ่น
จ้า
ตะไคร้กำลังงามๆนี่ สามตูมกำลังขึ้น
โอ้ยจุ่มหน่อยเพิ่นนะ จุ่มหน่อยเพิ่นอยู่ใต้ดินนะคะ โอ้ยเพิ่นกำลัง บานเนาะจ้ะ กำลังเป็นหมวก
ตะไคร้ ดอกบาน ได้ดอกหนึ่งครับดอกนี้แก่แล้วเด้อครับผม เอาบ่ได้
เอ้ยพี่น้องเฮ็ดตะไคร้ดอกนี้ ตะไคร้ขาวเด้อจ้ะ
ดอกงาม
สำเนียงงามแฮงเนาะ ดอกใหญ่คัก ดอกนึง ปัวเลย โอ้ขายาว
สองดอก
สองดอกตัวนี้เนาะ
นี่บ่ถือฝนใจมันงามเนาะเฮ็ดแรงๆนี่มันสิงามเด้อครับผม ขาวจั๊วะครับ
โอ้ สำกำปั้นเลยเนาะจุ่มนี่
เดี๋ยวสิเป็นดอกไม้แล้วบ่ถือฝน
เอองามคัก
ดีอีหยัง ตะไคร้บ่ เห็ดขาว
โอ้เห็ดย่างค่ะ
เห็ดแป้ง
กลางแดดเลยเนาะ
พ้อด่านเห็ดไข่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อครับผมว่า
มีจักดอก
มีจักดอก
ถ่ายยาวเลยเนาะ
ถ่ายยาวเลย เอาดอกนี้ก่อน
โอ้ บ่ได้
นี่ดีดอกนี้ได้บ่
โอ้ย บ่ได้
ต้นนี้บ่น่าได้เนาะ มา เอาหม่องเพิ่นได้บัดทีนี้ ด่านที่เคยเก็บแล้วพี่น้อง
จำไม่งามแฮง
งาม ส่ำนี้กำลังงามเลย ล้างง่าย
ไป
ไป ยาวๆพี่น้อง เบิ่งยาวๆ ฮอยเห็ดเน่า แต่พี่น้องท่านใดเคยเบิ่ง อาจจะจำได้เนาะ ด่านนี้เนาะ เมื่อวานเฮาขึ้นเทิง เฮาบ่ได้ลงล่าง ก็เลยบ่เห็นเขา
ด่านเพิ่นมีหลายด่านพุ่นเนาะ
มีหลายด่าน ที่จะว่าเฮาสิย่างใส่ด่านใดเนี่ย
จ้ะ
ตัวนี้ดิเป็นจั่งใด
ตัวนั้นเอาบ่ได้ เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้วเนาะ เฒ่าแล้วก็บ่มีค่าเนาะ
ไป
ไป ยาวไป
โอ้ย ว่าขึ้นมานี่งามเนาะ
เนี่ย ว่านี่มาเลยงามเลย
เมื่อวานเฮาได้เขาวันนี้
เขาย่างตะเลิด ย่างขึ้นเทิงเลยเมื่อวาน ต้นนี้สิได้อยู่ดอกหนึ่ง เบิ่ง
เลือกเอา เฒ่าเลย
ได้ดอก
ได้ดอกเดียว โอ้ กินแม่
กินสุดยอด
กินเห็ดเน่า
เบิ่งเห็ดเน่าพี่น้อง
เออ
คือโอ้โห อ่ะ พี่เบิ่งเป็นก้อนนี่
เลือกเอาเด้อจ้ะ ว่าแต่สิบ่พอเห็ดหมู่
นี่สิได้ดอกเดียวนี่ว่าอยู่ เป็นไง
โอ้
ได้จักดอก ได้สอง อันนี้บ่ได้แล้ว
ได้สอง
ได้ตัวนั้น ตัดแบบนี้ สุดยอดอีหลีด่านนี่ สิออกโฉนดไว้ก่อนด่านนี้ ไปพุ้น
จุ่มเพิ่น
ไป จุ่ม จุ่มเพิ่นครับผม อ๋อ เทิงๆ ก็มีครับ
จุ่มหน่อย
ใช่
ส่ำนี้เอาได้เนาะ
ได้
ตัวยางเด้อ ตัวยางเด้อ บ่ได้เนาะ
โอ้ ด่านเดียวคุ้ม ด่านบางด่านที่เคยออกหลายบางทีก็เริ่มสิเซาออกแล้วนี่เนาะ
แม่นค่ะ ตัวใดด่านใดเพิ่นออกก่อนเนาะ นี่ดอก
ใช่ เพราะว่าเพิ่นก็เห็ดก็เริ่มสิถอยแล้วเด้อครับผม
ออกมาหลายมื้อแล้ว
เห็ดเน่าหลายแฮงอยู่นี่ ตาลมเด้อ เอา ไป ขึ้นเทิงไปอีก บ่เบิด ไปย่าง
จักดอกกันเนาะ
จักบ่ได้นับ ลืมแล้ว จูม
จูม โอ้ หลายดอก
หลาย พอด้านแบบนี้คุ้มเลย
ดินเพิ่นซุ่มได้อยู่
ตัวนี้
สีของงามแฮง
สีงาม
ทั้งนั้นแหละ
ถ้าบ่แก่เต็มสองกะตาพี่น้อง ถ้าบ่แก่เด้
บานโถมือโถวี
เมื่อวานนี่ก็สิบ่ได้ย่างเซินคักนี่พี่น้อง เมื่อยแฮงเมื่อวานเนาะ สกิม
แม่นค่ะ
เมื่อยจนแบบย่างซื่อเลย บ่ได้ย่างเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเลย
ลงเลยเนาะ
เดียวเห็นบ่พี่น้อง เต็มตะกร้าเลย หินเนาะ แตก
ด้านหินมันก็แตก ฝนบ่ตกมาสามมื้อเนาะ ดินเริ่มแห้ง นั่นบ่ หลายดอกอยู่ตัวเนาะด่านนี้
ดอกหนึ่งก็บ่ได้ ขึ้นผิด ขึ้นผิดที่
คือแดดน้อยๆ หน้าเพิ่นเหี่ยวเลย ไป โอ้ย ขา
สีส้มเลยเนาะ
บานจุ่มกันเลยเนาะ มื้อนี้เห็ดห่างแฮงค่ะ เห็ดห่างเห็ดถอยล่ะเนาะ
เริ่มถอยแล้ว
จ้ะ
คนก็สิถอยแล้วคน <laughs> ดอกนี้ ละโงกพี่น้อง หกดอกเด้อครับ
ขาวเนาะค่ะ มีแต่จูมเลยเนาะ หกดอกค่ะพี่น้อง เบิ่งงามๆเลยจ้ะ เรียงแถวกันไปเลย เก็บไปเลยจ้ะ โอ้ หมานต้นย่างออกเด้อจ้ะ อู้ ลึกค่ะ เอากะสิย่างออกแล้วเนาะ ไป ดอกกำลังพอแกงเลยจ้ะ
มื้อเช้าย่างนี่เป็นไข่อยู่เลยเนาะ เดี๋ยวนี้
แม่นค่ะ
นี่ว่าเจอตอนออก
เพิ่นโผล่ไว ใหญ่ไว เห็ด
มื้อถ้าเป็นลงคลิปนี่แสดงว่าหยุดเด้อพี่น้อง <laughs> ตะกร้าสองนี่บ่เต็มเด้อครับผม
โผล่อีกแล้วจ้ะ
ใต้หิน มื้อแลงแล้วบานเนาะ บ่บานดอก สิโผล่ขึ้นมื้อแลงนี่แหละ
เช้ามันก็สิจูม ไป เห็ดไข่เด้อจ้ะ พันธุ์น้อยบ่เนาะ
พันธุ์น้อย
พันธุ์น้อย พันธุ์ใหญ่ หลายดอก หกดอก
ปิดท้ายพี่น้อง
ปิดท้ายเด้อจ้ะนี่ ย่างออกแล้วเนาะ
ปิดท้ายของภาคเหนือหรือเปล่านี่ เปิดยัง
เปิดแล้ว
เกือบเต็มตาเนาะ บ่เต็มซ้ำ กะตาที่สอง เหลือดอกนึง
ว่าแต่เบิด เหลือดอกเดียว ดอกสุดท้าย
ไป เจอกันปีหน้าเด้อพี่น้อง บัดนี้ <laughs> ได้เวลากลับพี่น้อง เห็ดกะบ่เต็มสองกะตาเนาะ
จ้า
<laughs> มื้อนี้เห็ดหายากพี่น้อง ถือว่าหายากแต่เฮาก็ยังได้อยู่ ตะกร้าสองบ่เต็มพี่น้อง เป็นละโงกนะละโงกเห็ดตะไคร้มื้อนี้ว่าสิมาเก็บหน้าเหลี่ยบ่เห็นปานใดซ้ำมื้อนี้ ไปใส่เบิดบ่
ว่ายแล้วน่าเลย
ว่ายเนาะ
เพราะว่าเพิ่นออกพร้อมกัน
แม่นเบิดไปเลย
จ้ะออกพร้อมตั้งแต่เฮ็ดเขาไข่พุ่นเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะเฮาก็หมานคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็หมานอยู่ ถึงว่าสิบ่เต็มตาสองเนาะแต่เฮาก็ได้อยู่ค่ะ
แม่นครับแต่ก็ยังได้อยู่
เฮ็ดละโงกเฮ็ดตะไคร้พอได้เล่มได้หาอยู่เนาะ
ครับผม
เพราะว่าเฮ็ดเพิ่นก็เริ่มถอยละค่ะเพราะว่าเพิ่นออกมาหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้อง ก็มันลุ้นนำกันอีกมื้อใหม่มื้อหลังว่าเฮาสิ เป็นจังได <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้สาวจิ๋มบ่เฉิดค่ะครัวอีสานบ้านทุ่งเด้อจ้าพี่น้องทุกๆท่านเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะคลิปนี้สาวจิ๋มบ่เฉิดขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ